สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีกุมลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ สังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องนะครับ โอเค ทีนี้คลิปนี้เป็นคลิปของพื้นวาสนากำเนิดด้านของการงานนะครับ ปัจจุบันกรรมในดวงชะตาว่าอยู่จุดไหนเป็นอย่างไรจะเหมาะอาชีพอะไรนะครับ เรามาติดตามกันรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ด้านของ ปัจจุบันกรรมเนี่ยสมัยนี้จะพูดถึงเรื่องการงานทั้งหมดเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าการงานเนี่ยเราทุ่มเททั้งชีวิตไปเรื่องการงานเพื่อให้ได้เกิดทรัพย์สินใช่ไหมครับ แล้วก็ การงานเป็นสิ่งที่เราต้องผูกพันในแต่ละวันมากที่สุด อย่าลืมว่าการงานเนี่ยกินเวลาในหนึ่งวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยครับอ่าสิบสองชั่วโมงแปดชั่วโมงใช่ไหมครับ แล้วแต่คนนะแล้วแต่อาชีพ บางคนเนี่ยยืนตั้งแต่เช้าเย็นๆนะครับอ่าบางคนมีการเปลี่ยนกะแล้วแต่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต่างกันไป แล้วก็บางทีก็เปลี่ยนอ่าหยุดวันเสาร์อาทิตย์ หรือหยุดวันเดียวเปลี่ยนกันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเนาะมันมีหลายรูปแบบดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งกำหนดเรื่องนั้น แต่เอาเป็นว่าการกำหนดอาชีพของเราเนี่ยเป็นไปตามดวงดาวว่ามันเหมาะสมแล้วมันก็จะทำให้ได้ดีและอยู่อย่างยั่งยืนหรือเปล่าเนี่ยครับ เราไปดูกันเลยนะครับ จุดกำเนิดของเรานะครับอยู่ที่ตนุตรงนี้ขยายมาเป็นคนแบกหม้อน้ำหรือคนเทหม้อน้ำนะครับ จะไม่พูดถึงอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องนะครับ ตรงจุดนี้ผมพูดไปเยอะแล้ว ต่อไปเรามาดูนะครับภพกรรมะคือปัจจุบันกรรมและการงาน ให้นับจากตัวเองไปเนี่ย สิบราศีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นราศีพิจิกธาตุน้ำกลางธาตุนะครับ อ่ะแต่จะง่ายกว่านั้นนะครับ ให้นับจากตัวเองไปสี่ราศีด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือกรรมะนะครับ ก็คือการงานปัจจุบันกรรมนะครับ หมายความว่า ปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำกลางธาตุหมายถึงความเสถียร น้ำที่เสถียร หมายถึงอะไรครับ น้ำที่มันเป็นแม่น้ำลำคลองนี่แหละ เป็นแม่น้ำที่มันอาจจะเป็นห้วยหนองคลองบึงที่มีการไหลแรงๆ หมายความว่า บางทีเป็นน้ำตก คือหมายถึงว่า กรกฎหมายถึงต้นน้ำก็คือน้ำที่ตกจากฝนเนี่ยลงมาบนที่สูงนะครับ หมายถึงเทือกเขา แล้วก็จากเทือกเขาตกลงมาเป็น พื้นราบเขาเรียกว่าน้ำที่มีพลัง ราศีพิจิกจะเป็นน้ำที่เป็นอังคารหมายถึงน้ำที่มีพลัง ก็หมายถึงน้ำเชี่ยว น้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ธาตุน้ำในทางฮวงจุ้ยจะบอกว่า เป็นกระแสที่ไหลลงนะครับ หมายถึงลูกศรชี้ลง แต่ธาตุไฟหมายถึงการพุ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นจะต่างกันนะ ถ้าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำที่ไหลลง แต่ผู้ชายจะเป็นธาตุไฟที่พุ่งขึ้นนะครับ มันคือสัญลักษณ์ของ มีใครรู้บ้างที่มันเป็นลักษณะของการที่เป็นสียันตราคือมันเป็นยันของพระแม่ลักษมีครับอ่าเขาเรียกว่ายันตรานะครับก็คือยันที่เอาไว้ที่เราคล้ายๆกับหูของคนจีนนะครับหูที่มันเป็นแบบยันเขียนที่แปะแปะหน้าอ่าแปะหน้าผากของ ผีดิบอะนั่นแหละเขาเรียกหูแต่ว่านี่คือยันประเภทหนึ่งประเทศไทยก็มียันก็หมายถึงยันที่เกี่ยวกับเรื่องตะกรุดเกี่ยวกับเรื่องของยันพิชัยสงครามยันอะไรพวกนี้ครับอ่าแต่ว่าในทางฮินดูก็จะมียันเหมือนกันซึ่งจะเป็นคล้ายๆแมนดาล่านะครับอ่าก็นั่นแหละก็หมายความว่าจะมีแมนดาล่าขึ้นมาด้วยจะมีอ่า ยันตราขึ้นมาด้วยยันตราเนี่ยเป็นเป็นรูปเคารพชนิดหนึ่งที่คือหมายความว่า เราไม่สามารถมีรูปสลักได้เพราะมันอาจจะแบบยุ่งยากในการปั้นเพราะไม่มีคือพูดง่ายๆว่าต้องใช้คุณสมบัติพิเศษของคนที่ปั้นเป็นน่ะอ่าแต่สียันตราเนี่ยมันมันเป็นการวาดได้เป็นการที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้แต่ซับซ้อนมากเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้วันหลังจะมาให้ดูนะครับเรื่องของสียันตราแล้วก็คือมันจะมียันของทุกดาวนพเคราะห์เลยก็มีนะครับคือประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่แบบว่า create มากก็ไม่ต่างเพราะว่าเขาเป็นอาทิตย์เด่นเพราะว่าคืออาทิตย์เด่นจะมีอยู่สาม อ่าสามที่ที่ผม คำนึงถึงเล็งเห็นที่เด่นที่สุดหนึ่งคือพระอาทิตย์อุทัยก็คือประเทศญี่ปุ่นคือมักจะทำอะไร ไปหน้าก่อนเพื่อนเสมอคือพูดง่ายว่าเป็นประเทศเอเชียแต่รุดหน้าไปถึงระดับ ยุโรปหรืออเมริกาเลยนะครับซึ่งจะโดนเพศภัยก่อนเพื่อนด้วยนะครับก็คือตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำมาสามสิบปีหลังจากที่ เอ่อเป็นยุคหมดยุคของเขาอ่ะอืมต่อไปก็จะเป็น ไทยนะครับไทยเนี่ยก็ก็มีความเป็นแต่ว่าเราเรายังคือยังไม่เด่นมากก็คือข้ามไปไปฮินดูนะครับฮินดูก็คือการบูชาไฟคุณสังเกตดูได้จากหนังแขกต่างๆเนี่ยพอเวลาสวามีกลับมาที่บ้านเนี่ยที่เมืองที่วังนะครับผู้หญิงก็จะจับถาดหนึ่งที่มีไฟนะครับแล้วก็จะวนรอบตัวผู้ชายหมายถึงว่าเอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัยเอาทุกอย่างกรกินีเสนียดจันไรเนี่ยออกไปนะครับคล้ายๆกับพระที่สวดนั่นแหละครับหรือพรมน้ำมนต์นั่นแหละแต่อันนี้เป็นไฟคือคนคนเอ่อคือเขาเรียกว่าไฟคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฟคือเชื่อมต่อกับพระเจ้าพระเจ้าหมายถึงทางฮินดูนะครับไม่ใช่พระเจ้าของพระเยซูนะครับคนละเรื่องผมจะไม่พูดเรื่องของศาสนาคริสต์เลยเพราะว่าผมไม่ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ไม่นับถือศาสนาคริสต์ด้วยแต่ผมนับถือพุทธแต่ว่าพุทธมาจากฮินดูคือมันแยกกันไม่ค่อยออกเข้าใจไหมครับอ่าทีนี้สุดท้ายก็คืออียิปต์โบราณครับอ่าอียิปต์โบราณคือ การก็คือพีระมิดพีระมิดเนี่ยเป็นธาตุไฟก็หมายความว่าพุ่งขึ้นสู่ฟ้าเป็นการอ่าเขาเรียกว่าเป็นการบูชาสวรรค์บูชาเทพนะครับตามจริงประเทศจีนก็อีกประเทศหนึ่งที่ที่มีเด่นรองลงมาเหมือนกันนะครับก็เหมือนไทยกับอ่าจีนนี่แหละนะครับโอเคประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า การงานของเราเนี่ยนะครับเป็นราศีที่มันเป็นธาตุน้ำหมายถึงอะไรธาตุน้ำเนี่ยจะหมายถึงเกี่ยวกับนักว่ายน้ำก็ได้นะครับหมายถึงว่ากีฬานักกีฬาที่เกี่ยวกับเรื่องว่ายน้ำแต่ผมไม่ได้ความสำคัญกับจุดนี้เลยนะครับแต่ผมแค่ว่าเออพูดถึงเรื่องน้ำก็คือตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมเรือครับอ่าก็คือหมายความว่าอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นเรืออย่างเดียวนะเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างเรือก็ได้แต่ว่าโอ้โหมันใหญ่มากคนไม่สามารถทำได้หรอกมาชมดูช่องนี้แน่นอนว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเรืออู่แน่นอนนะครับ เอ่อคิดว่าอย่างนั้นนะอ่าก็คือหมายความว่าตกไปเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำคือขายน้ำไงอืมขายน้ำในที่เอออย่าคิดไปทางสิบแปดบวกนะอ่าถ้าขายน้ำหมายความว่าเป็นคนที่ขายเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟคาเฟ่อันนี้ทำได้เลยครับกาแฟคาเฟ่คือไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคุณต้องดูก่อนว่าราศีธาตุน้ำของเราก็จริงแต่นี่คือภาพรวมเราต้องดูก่อนว่าดาวใดก็ตามมาสถิตในราศีพิจิกเอ่ย แล้วก็ดาวอังคารที่ราศีพิจิกเนี่ยไปสถิตราศีใดเอ่ยนะครับเราต้องดูก่อนนะแต่อันนี้คืออนุมานให้ฟังว่าราศีที่เหมาะที่สุดหมายถึงว่าอาชีพที่เหมาะที่สุดของคน กัมมะเนี่ยก็หมายถึงอาหารแช่แข็งอาหารที่เกี่ยวกับเรื่องของ คำว่าขายของแช่แข็งคุณต้องดัดแปลงนิดนึงนะไม่ใช่ว่าคุณจะต้องขายของแช่แข็งจริงๆแต่คือคุณจะไปเทียบกับตัวเองกับแมคโครไปเทียบกับตัวเองกับพวกเฟสมาร์ทเนี่ยเฟสมาร์ทเนี่ยไม่ได้เพราะว่าพวกนี้เป็นคือเบทาโกพวกนี้ครับเป็นอะไรที่เขาเป็นบริษัทใหญ่อะเราเทียบไม่ได้หรอกไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไปขายพวกนี้แต่หมายความว่าคุณรับเอาพวกนี้มาขายต่ออย่างเช่นผลไม้ frozen เนี่ยก็มีก็หมายถึงว่าปั่นผลน้ำผลไม้ที่เป็นแบบแช่แข็งอย่างเงี้ยครับก็ขายได้แต่ว่าส่วนมากเขานิยมของสดมากกว่าเนาะก็ก็ลองดูครับเพราะบางทีตลาดอาจจะมีมากแล้วก็เอาไปว่าสตรอเบอรี่ปั่นที่มันหายากอ่ะก็คือผมเคยซื้อมาแล้วปั่นอร่อยมากนะครับก็คือต้องต้องปรุงเป็นอ่ะพูดง่ายๆก็จะต้องมีสตรอเบอรี่ปั่นพีชปั่นนะครับเป็นเป็นอะไรที่มันที่มันหายากที่มันไม่สามารถแบบแม่ค้าทุกคนทำได้สมมติแม่ค้าก็จะมีพวกอ่าอะโวคาโดเอยเป็นมะละกอเอยมะม่วงเอยอ่าอะไรแบบนี้ครับที่มันแบบฝรั่งเอยที่มันหาได้จากประเทศไทยเราอะอันนี้มันเป็นเบเบนะครับหมายความว่าเราก็จะมีเมนูสตรอเบอรี่ปั่นอ่ะคนอื่นไม่มีนี่นะครับไม่ต้องทำให้ใครเห็นนะครับเพราะถ้าเขาเห็นเขาอาจจะแบบว่าอืมมันคือมันเป็นแบบนี้คนไทยอ่ะบอกเลยบ้านผมก็เป็นขนาดเป็นจังหวัดเล็กๆเองอ่ะก็จะเป็นแบบว่าประเภทแบบ ถ้าเผื่อไม่สดอย่างเช่นต้องเป็นแบบตามสั่งเท่านั้นนะถ้าไม่ตามสั่งเอาเอากับข้าวมาแบขายอย่างเงี้ยตักแบบเขาเรียกตักข้าว อ่ากับข้าวถุงใช่ไหมครับเขาจะไม่ค่อยซื้อกันอ่าเขาจะต้องแบบเอาสดๆใหม่ๆจะต้องแบบทำเดี๋ยวนั้นเลยอย่างเงี้ยครับอ่าทำทำอะไรที่แบบว่าทำออกมาวางไว้อย่างคนไม่กินก็จะต้องสั่งซื้อใหม่อย่างเช่นโตเกียวจะต้องแบบเอาใหม่ๆคือแบบโชว์หราเต็มหน้าร้านไม่ซื้อครับ เอาอันใหม่อย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยกันอ่าผมก็ไม่ทราบว่าทำไม แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นประเภทสุขเด่นสุขเด่นหมายถึงจะต้องกินของที่มันดูดีอย่างเดียวครับ ของที่ไม่ดูดีไม่กินนะครับประเภทติดหรูนะครับแต่ตัวผมเนี่ยไม่ใช่ประเภทสุกดีดังนั้นเนี่ยจึงแบบของหมักของดองเวลาเอามาปุ๊บก็เอามาดองในตู้เย็นอีกนะครับซื้อมาเผื่อก็เอามาดองในตู้เย็นกว่าจะได้กินมันก็ใช้เวลาอย่างเงี้ยครับอ่าเพื่อนผมคนหนึ่งเกิดวันอาทิตย์ชอบของสดเพราะวันอาทิตย์เนี่ยหมายถึงดาวพุธเป็นปากดังนั้นเนี่ยหมายถึงของสดหมายถึงผลไม้หมายถึงของที่เป็นเส้นๆจะชอบกินพวกนี้นะครับพี่ผมก็เกิดวันอาทิตย์อ่าแต่ว่าตัวผมเนี่ยเกิดวันพฤหัสดังนั้นเนี่ยก็ ขนาดดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะครับหมายถึงของหมักของดองแต่ผมก็ยังชอบของพวกนี้นะครับของที่แบบกิมจิอย่างเงี้ยชอบนะครับปลาร้าอย่างเงี้ยก็คือส้มตำเนี่ยชอบนะครับปูปลาร้าพวกเนี้ยครับอ่าเห็นไหม อ่าประมาณนี้เดี๋ยวจะมานอกเรื่องโอเคจบเข้ามาในเรื่องต่อทีนี้อ่าหมายถึงธุรกิจกาแฟธุรกิจคาเฟ่ธุรกิจอ่าที่เอาของแช่แข็งมาแปรรูปนะครับมาเป็นของอย่างอื่นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วก็หมายถึงการท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับทางทะเลอย่างเช่นอควาเรียมเนี่ยก็ได้ครับหมายถึงว่าเป็นพนักงานในอควาเรียมก็ได้เป็นพนักงานเกี่ยวกับขายพวกเกี่ยวกับกุ้งเกี่ยวกับปูกับหอยที่เป็นการเพาะเลี้ยงครับที่อยู่ในน้ำอ่ะสัตว์น้ำอ่ะอ่าขายสัตว์น้ำก็ได้อย่างเช่นปลาหมึกเนี้ยครับอ่าแล้วก็อะไรอ่ะ อืม ธาตุน้ำหมายถึงกระแสธนาคาร นะครับถ้าเป็นแบบหรูขึ้นมาหน่อยก็คือธนาคารธนาคารหมายถึงกระแสหมายถึงเงินสดกระแสเงินสดที่เข้าเข้าออกออกนี่แหละครับอ่าประเภทนั้นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ สินเชื่อนะครับอ่าก็หมายถึงกระแสเหมือนกันอย่างเช่นพวกเงินติดล้อพวกนี้ก็คือกระแสเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของที่เป็นแบบ โทรศัพท์มือถือที่แบบมีการคือขายโทรศัพท์ใครที่ขายโทรศัพท์มือถือก็ต้องเป็นโทรศัพท์ที่เป็นการแบบว่า จำนองจำนำได้อ่ะอ่ามันจะมีการเข้าเข้าออกออกง่ายเพราะอย่างน้อยไม่ซื้อเครื่องจริงก็ยังซื้อเครื่องที่แบบว่าตกรุ่นหรือเป็นเครื่องที่แบบว่ามันหลุดจำนำเนี่ยครับก็จะได้ถูกลงคนก็จะสนใจเรื่องนี้เหมือนกันอ่าประมาณนี้นะครับหมายถึงเกี่ยวกับเงินกู้เงินผ่อนอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็ได้นะครับก็เป็นกระแสเหมือนกันหมายถึงว่าจะต้องมีการแบบไหลเวียนเงินเข้ามาเรื่อยๆในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเป็นการอ่า เกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรที่ดินก็ได้เพราะมันหมายถึงกระแสที่ไม่ได้ขายทีเดียวแล้วจบแต่หมายถึงว่าไปได้เรื่อยๆนะครับมีการ เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆอ่าประมาณนี้ธาตุน้ำหมายถึงกระแสที่ดีกระแสที่คือหมายถึงว่าถ้างานที่ตกธาตุน้ำค่อนข้างดีครับหมายถึงว่ามันจะมีกระแสดึงดูดที่ที่เยอะแต่มันก็เหนื่อยนะแต่มันก็ได้เงินดีด้วยเพราะน้ำคือเงินเงินคือน้ำในทางฮวงจุ้ยบอกนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือสิ่งนั้นเหมือนกันเพราะมันหมายถึงความนิยมแล้วก็หมายถึง น้ำเมตตาได้ด้วยนะครับธาตุน้ำจึงเป็นราศีที่สำคัญนั่นเองนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ